Spider-Man: No Way Home Screenplay หรือว่าบทเนื้อเรื่องของไอ้แมงมุมได้ปล่อยให้คนทั่วไปได้เข้าไปอ่านกันฟรีๆเมื่อไม่นานมานี้นะครับ โดยเนื้อหาทั้งหมดมีด้วยกัน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หน้า และแน่นอนว่าข้อความบางส่วนก็ให้เบาะแสเนื้อเรื่องกับเรา จะมีประเด็นไหนน่าติดตามบ้างเนี่ยมาดูกันนะครับ ซึ่งก่อนจะไปกันต่อ The Moof ก็ขออนุญาตแจ้งเตือนสปอยนะ คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดู Spider-Man: No Way Home ก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ เอาล่ะผมเริ่มต้นที่หน้าปกหนังสือพิมพ์นะครับ หลังจากที่ทุกคนรู้ว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์คือ Spider-Man แถมยังโดนข้อหาสังหารมิสเทริโออีกด้วย พระเอกนั้นขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์ สาม ฉบับนะครับ ซึ่งตอนดูในโรงยังไงก็อ่านไม่ทันแน่ๆ ทีนี้ถ้าเราดูจากบทในหน้าที่ สิบสาม ผู้แต่งเขาจะระบุคำบรรยายเอาไว้ให้ เช่นหนังสือพิมพ์ The New York Daily ก็พาดหัวไว้ว่า Trio of Terror สามวายร้าย เฉลยใบหน้าพรรคพวกของปาร์เกอร์นิตยสารไทม์ก็พาดหัวนะครับว่าไอออนแมนจูเนียร์เด็กกระโปกแบบนี้จะกลายมาเป็นทายาทของโทนี่สตาร์กจริงๆงั้นเหรอ หรือ In Touch Weekly ก็บรรยายว่า Two Face ปีเตอร์ปาร์เกอร์ปิดบังสองตัวตนของเขามาถึงตอนนี้ได้ยังไง และนี่แหละที่ทำให้เขาเป็นคนไม่น่าเชื่อถือ ต่อไปจุดที่สองเป็นตอนที่แมตต์เมอร์ด็อกเข้ามาช่วยทำคดีของปีเตอร์ครับ ในตอนนั้นเองที่มีกลุ่มที่เชื่อในตัวมิสเทริโอขว้างอิฐที่ห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์เข้ามาในอพาร์ตเมนต์ ในบทนั้นเขียนบรรยายมาว่าข้อความที่เขียนมาบนกระดาษคำว่า believe นั้นจะต้องสะกดผิด นัยยะของซีนนี้ก็คือความเชื่อของคนที่ปาเข้ามานั้นไม่เป็นความจริง เพราะอย่างที่เราทราบกันนะครับว่า Spider-Man ไม่ได้สังหารมิสเทริโอครับ ข้อสังเกตที่สาม เลโก้ Death Star ที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์เอากลับมาต่อใหม่ถูกยืนยันในบทอันนี้นะครับว่ามันเป็นเลโก้อันเดียวกับใน Spider-Man Homecoming ตอนที่เน็ตรู้ว่าพระเอกเป็น Spider-Man ยังไงก็ตามเลโก้ Death Star ที่ได้ดัมอีมาช่วยต่อให้ใหม่ก็ตกลงมาพังอีกครั้ง เมื่อผลการคัดเลือกเข้า เอ็ม ไอ ที ถูกส่งมาให้ปีเตอร์ปาร์เกอร์ในที่สุด ข้อที่สี่ ชื่อเวทมนต์ลบความทรงจำที่ดร. Strange ใช้ช่วยปีเตอร์ปาร์เกอร์นั้นมีชื่อว่า The Rune of Kafkal ซึ่งชื่อที่ถูกต้องตามต้นฉบับก็เขียนแบบนี้เลยครับ The Rune of Kafkal เป็นเวทที่แม้จะเคยใช้มาแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่เสถียร และเมื่อมีการแก้ไขในช่วงที่หมอแปลกกำลังร่ายเวทหลายครั้ง Rune of Kafkal ก็ทำให้เกิดจุดเชื่อมต่อไปยังมัลติเวิร์สขึ้น และมันก็เป็นต้นเหตุนำพามาซึ่งความวุ่นวายมากมาย จนท้ายสุดหมอแปลกก็ต้องผนึกเวทดังกล่าวเอาไว้ชั่วคราว ข้อที่ห้า กล่องที่ใช้เก็บรักษาผนึก Rune of Kafkal นั้นมีชื่อว่า La Macchina di Cadavus ซึ่งถ้าทำพิธีกรรมจนสำเร็จตัวกล่องอันนี้จะทำให้เกิดการหวนกลับของเวทมนต์หรือ Reverse Spell เพื่อส่งผู้ที่ข้ามมาให้กลับไปยังไทม์ไลน์ของตนเอง ทั้งนี้ La Macchina di Cadavus เป็นภาษาอิตาลีนะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษอีกทีก็คือ The Machine of Cadavus โดยคาดาวัสนั้นเคยปรากฏในเรื่องราวของ Spider-Man กับ Doctor Strange มาแล้วครั้งหนึ่งใน comic Marvel Team Up ที่วางจำหน่ายเมื่อ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับ Spider-Man ถูกชายชราคนหนึ่งใช้เวทมนต์สะกดจิต หมอนี่เปิดเผยตัวตนมาในภายหลังว่าเขาเป็นจอมเวทที่มีชื่อว่าแซนดู แซนดูนั้นต้องการให้ปีเตอร์ปาร์เกอร์เข้าไปขโมย Crystal of Cardavas ที่ถูกเก็บเอาไว้ในแซงทัมแซงทอรัมเพื่อที่จะใช้มันปกครองจักรวาล จากนั้นแซนดูก็ teleport ปีเตอร์เข้าไปยังพื้นที่เป้าหมาย ส่งผลทำให้ปีเตอร์ปาร์เกอร์ที่ถูกควบคุมจิตใจต้องเปิดฉากสู้กับหมอแปลกในทันที กระทั่งเขาก็แย่งชิง Crystal of Cardavas มาได้ Spider-Man กลับไปยังฐานที่มั่นของแซนดู จากนั้นแซนดูก็ใช้พลังจาก Crystal of Cardavas คืนสภาพให้กับ Wand of Watoomb ที่ถูกทำลายไปเมื่อนานมาแล้ว เขาเล่าต่อว่าครั้งหนึ่งดรสเตรนจ์พยายามจะลบความทรงจำและก็พลังเวทมนต์ของตน ส่งผลทำให้เขากลายเป็นขี้เมาที่ร่อนเร่ไปทั่ว จนพลังเวทของเขาหวนคืนกลับมา แซนดูจึงกลับเข้าสู่เป้าหมายของตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับ ความจริงก็คือแซนดูไม่ได้ต้องการยึดครองโลกหรือว่าอะไรทั้งนั้น เขาแค่ต้องการชีวิตแบบเดิมที่เขาสูญเสียไปกลับมาครับ โดยเฉพาะการฟื้นคืนชีพให้กับเมลินดา ผู้หญิงที่เขารัก เนื่องจากเธอได้ตายจากไปเพราะว่าอุบัติเหตุที่มาจากเวทมนต์ของเขา โดยแซนดูนั้นเชื่อว่า Wand of Watoomb จะทำให้ความตั้งใจอันนี้ของเขาสำเร็จ ฉะนั้น Crystal of Cardavas จึงเป็นไอเทมที่มีความสามารถในการซ่อมแซมสิ่งของต่างๆ แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ต้องการจะซ่อมก็ต้องคิดถึง Advice นะครับ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ไอทีทั้ง พี ซี โน้ตบุ๊ก gaming gear ปรินเตอร์ หูฟัง คีย์บอร์ด แล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ คุณผู้ชมที่เข้าไปสั่งซื้อของจาก advice dot co dot th ก็สามารถใช้ Code ที เอ็ม เอฟ สี่สิบเอ็ด เพื่อเป็นส่วนลดได้นะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ นอกจากนั้นถ้าอยากได้แว่นกรองแสงที่แข็งแรงทนทานก็ต้องคิดถึง Ophtus นะ แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ ตัวแว่นมีเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้าทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้น ลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้ครับ กรอบแว่นยังมีน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานตกได้ไม่หักทับได้ไม่งอ คุณผู้ชมที่อยากได้ก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับ ใช้ Code The Moof มีส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วยนะ ข้อสังเกตที่ หก เป็นชื่อที่ใช้ระบุปีเตอร์ปาร์เกอร์ฉบับแอนดรูว์กาฟิลด์และก็โทบี้แม็กไกวร์ในบทภาพยนตร์นั้นใช้คำว่า Webverse Peter กับ Raimiverse Peter ที่หมายถึงผู้กำกับอย่างมาร์คเว็บและก็แซมไรมี่นั่นเองครับ ข้อที่ เจ็ด ความเข้าอกเข้าใจกันของปีเตอร์ปาร์เกอร์ทั้ง สาม คน หน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นั้นเริ่มต้นด้วยคำพูดของปีเตอร์ปาร์เกอร์จาก เอ็ม ซี ยู ที่บอกว่า ผมอยากฆ่าเขา ผมยังได้ยินเสียงของป้าเมย์อยู่ในหัว แม้ว่าหลังจากที่เธอถูกทำร้าย เธอบอกผมว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้อง เธอยังบอกอีกว่าด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ จากนั้นเรมี่เวิร์สปีเตอร์ก็ตอบประโยคกลับมาว่าความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง ทั้ง สาม คนมองหน้าและคิดเหมือนกันว่าพวกเขาต่างรู้จักคำคำนี้ได้ยังไง คำตอบของเวดเวิร์สและก็เรมี่เวิร์สปีเตอร์นั้นเหมือนกันนะครับว่าลุงเบนเป็นคนพูดประโยคนี้ในวันที่ลุงได้จากโลกนี้ไป คำบรรยายในบรรทัดต่อมาก็บอกต่อนะครับว่าปีเตอร์ทั้งสามคนมองหน้ากัน แต่ด้วยความรู้สึกที่ถาโถมถึงความเข้าใจกันและกันอย่างไม่น่าเชื่อ พวกเขาเชื่อมต่อกันข้ามจักรวาลด้วยประโยคนี้ ฉะนั้นนอกจากการสูญเสียที่เป็น absolute point คำพูด with great power come great responsibility ก็น่าจะเป็นหนึ่งในองค์ประกอบด้วยนั่นเองครับ ข้อสังเกตที่ เจ็ด ซีนที่พวกเขาทั้ง สาม คนช่วยกันคิดค้นวิธีช่วยเหล่าร้ายจะมีช็อตที่ เอ็ม เจ ตะโกนเรียกปีเตอร์ปาร์เกอร์ครับ จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็หันมาพร้อมกัน ซึ่งในบทบรรยายจะเขียนคำว่ามีมเอาไว้ เหมือนกับทางผู้แต่งนั้นตั้งใจจะให้ซีนนี้ถูกเอาไปใช้เป็นมีมเหมือนกับแอนิเมชันที่มี Spider-Man ชี้กันไปมาแล้วถามว่าใครเป็นไอ้แมงมุมตัวจริง ข้อที่ แปด ในซีนที่อิเล็กโทรบอกว่าเขาคิดว่าสไปเดอร์แมนเป็นคนผิวดำมาโดยตลอด แต่ว่าพอรู้ความจริงเกี่ยวกับตัวตนของปีเตอร์ปาร์เกอร์เขาก็แอบผิดหวังเล็กๆทว่าในบทบรรยายก็ตอกย้ำความคิดของตัวเอกคนนี้นะครับว่ามันอาจจะมีอยู่จริงๆก็ได้ ซึ่งก็เป็น Easter egg ที่ชวนให้คิดเหมือนกันว่าไมล์ โมราเลสอาจจะปรากฏในเรื่องราวของแอนดรูว์ การ์ฟิลด์ในหนังสไปเดอร์แมนเรื่องต่อๆไปของเขาก็ได้ครับ ข้อที่ เก้า ในฉากใกล้จบบทบรรยายว่าปีเตอร์แวะไปหา เอ็ม เจ ที่ร้าน เขาเห็นเธอกำลังคุยกับลูกค้าที่มีลักษณะภายนอกคล้ายๆกับสแตนลีย์ ฉะนั้นคุณผู้ชมที่ดูทันแล้วเกิดเอะใจขึ้นมาว่าผู้กำกับตั้งใจจะให้มีสแตนลีย์มาโผล่ในเรื่องหรือเปล่า บทเนื้อเรื่องอันนี้ก็ช่วยยืนยันให้นะครับ โดยนักแสดงที่มารับบทแทนสแตนลีย์ผู้ล่วงลับก็คือเอ็ดเวิร์ดฟอส ข้อสังเกตข้อที่ สิบ หลังจากที่คู่รักได้พูดคุยกันอีกครั้ง สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้ เอ็ม เจ รู้สึกเหมือนปรากฏการณ์เดจาวูครับ เหมือนกับว่าเธอได้เจอกับผู้ชายคนนี้มาก่อน จากนั้นประโยคบรรยายก็ใช้คำว่า recovering ที่สามารถตีความได้นะครับว่าความทรงจำของเธอค่อยๆฟื้นกลับมา แต่ต้องดอกจันเอาไว้นะครับว่ามันอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าไม่เกิดขึ้นก็ได้ ซึ่ง เอ็ม เจ จะจำได้จริงๆหรือเปล่า คงต้องรอติดตาม เอ็ม ซี ยู กันไปยาวๆครับเอาล่ะและพารากราฟสุดท้ายของบทนั้นเขียนว่าทะยานไปเหนือต้นคริสต์มาสที่ร็อกกี้เฟลเลอร์ค้นพบสัมผัสแห่งอิสรภาพหลุดพ้นจากการมีชีวิตสองแบบ ไม่มีปีเตอร์ปาร์เกอร์อีกต่อไปแล้วทว่าสไปเดอร์แมนจะอยู่ต่อไป และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับ ท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเรานะ เอาละครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ